สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่ลอยคอ เอ้ย รอคอยกันแล้วนั่นก็คือการจับสายการแข่งขันนะครับ ไปดูกันว่าใครเจอกับใครบ้าง โอเค เดี๋ยวเริ่มกันที่คนแรกเลยไหมโอเค เดี๋ยวเริ่มจากคู่แรกกันกันเลยดีกว่า กด อ่า หมุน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  ใครเนี่ย คู่แรกจะเป็นใครวะ เฮ้ยชื่อ เฮ้ย ต้นเหรอ ใช่ป่ะ พี่อ่านพี่อ่านถูกไหมพี่อ่านถูกไหมชื่อต้นนะครับ ได้น้องต้นนะ น้องต้นอยู่คู่แรกนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นจะเจอกับใครนะครับผม โอเคปะโอเค มา กด นี่ ไหนไหนไหนเฮ้ย เจอใครวะ เฮ้ย เจอใครเจอใครหยุดยังหยุดยังหยุดยัง โอเค เจอ เอส โอ แซด วี สอง นะครับผม นี่คู่แรกนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เป็นในบอสหรือเปล่าวะ เออนั่นแหละนั่นแหละ โอเค โอเค มา เดี๋ยวต่อคู่ที่สองกันเลยนะ โอเค กด ปั๊บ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 จะเป็นใคร จะเป็นใคร เอ้า เฮ้ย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 โอ้โห ได้เดอะแบกเรานี่หว่า ได้การอยู่นะ โอเค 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 พี่ใส่ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวมันใหญ่จังวะ เดี๋ยวนะ ทำไมตัวมันใหญ่วะ แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ลดก่อน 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 สักสิบดู สักสิบดีกว่า โอเค โอ้โห แม่งสิบแม่งก็เล็กไปอ่ะ สิบแม่งก็เล็กไปอีก อ่า ช่างมัน ช่างมัน โอเค แล้วกดหาคู่ต่อสู้ของอ่าน้องการยูหน่อยนะ ก็คือน้องทีมยศเดอะแบกเรานั่นเอง ดูว่าจะเจอใคร เฮ้ย เจอล็อบบี้ว่ะ โอเค โอเค นี่ คู่ที่สองนะครับ ตอนนี้จบไปแล้วนะ คู่ที่สอง คู่ที่สองก็คือ นี่เลยนะ การยูเจอล็อบบี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปต่อคู่ที่สาม คู่ที่สามนะ กดเลย ลุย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  เฮ้ย จะเป็นใครวะ เฮ้ยโซแฮปปี้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เป็นโอพระสงฆ์นะ โอ้โห โอพระสงฆ์โรโรเกนะ โอเค เป็นคู่ที่สามนะครับ โอเค คู่ที่สามเว้ย โอพระสงฆ์คู่ที่สามว่ะ เดี๋ยวเราดูครับว่าเจอใครนะ ว่าเจอใคร ปั๊บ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  เจอบ๊อบบี้เหรอ บ๊อบบี้ป่ะ หยุดหยุด โอเค เจอบ๊อบบี้นะครับผม สี่เก้าหนึ่งสอง นะ โอเค จดไว้เลย จดไว้เลย ใส่ไว้ ตึ๊ก โอเค สุ่มต่อ สุ่มต่อ คู่ที่สี่นะครับผม ตอนนี้คู่ที่สี่แล้วนะ อ่า so happy คู่ที่สี่ โอเค มา มา so happy ดูนะครับผมว่า so happy เนี่ยจะเจอกับใคร โอเค สุ่มไปเลย ปึ๊บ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 หมุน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  เฮ้ย เจอใคร เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย off off mosit เหรอ ใช่ไหม โอเค ไป so happy เจอ off mosit นะครับผม อ๋อ คู่ที่ห้า คู่ที่หกนะครับผม มา มาดูคู่ที่ห้าก่อนเลยว่าใคร อ่าน้องจาโต้นะครับผมจาโต้หรือเจโต้วะเออพี่หาไม่ออกโอเคถ้าพี่พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเป็นคู่ที่ห้านะครับผมนี่แล้วคนหนึ่งนะอีกคู่อีกคนหนึ่งที่เป็นคู่น้องคนนี้นะดูว่าจะเป็นใคร ปั๊บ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  ยู ที บี เหรอโอเคและคู่สุดท้ายไม่ต้องสุ่มเลยนะเพราะว่าเหลือสองคนแล้วเออก็จับเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับผมแล้วก็พี่จะพูดอีกอย่างนึงก็คือจะเห็นได้ว่าคู่ที่ห้ากับคู่ที่หกเนี่ยก็คือจะผ่านรอบแรกทันทีเลยนะ อ่าจะได้ไปเจอกันอีกทีคือรอบถัดไปเลยนะครับผมเข้าใจปะโอเคถ้าน้องยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำแผนภาพให้น้องดูนะครับผมโอเคปะ โอเคไปกันภาพประกอบการแข่งขันของแต่ละคู่นะครับนี่เลยจะเห็นได้ว่าคู่ที่ห้ากับหกเนี่ยที่พี่ได้พูดไปก่อนหน้านะคือจะไม่ต้องเล่นในรอบแรกนะครับผมจะผ่านไปเล่นในรอบถัดไปทันทีคือชนะบายนั่นแหละโอเคเรียบร้อยนะและอย่าลืมไปฝึกซ้อมกันด้วยล่ะแต่ละคนอ่ะเจอกันประกาศครั้งถัดไปบ๊ายบาย